ก่อนที่จะนำรถออกไปใช้งานทุกครั้งนะครับ ผมจะขอแนะนำให้ตรวจเช็คสภาพความพร้อมของตัวรถก่อน อันดับแรกเลยก็คือ ในส่วนของระบบขับเคลื่อน มอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย วิธีการเช็คก็คือเรา เรายกรถให้ลอยทั้งสี่ล้อนะครับ โดยการหนุนไม้หรือว่า แท่งปูนหรือว่าอิฐก็ได้นะครับ ที่ตัวกระโปรงอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปรับ ระดับความสูงของใบตัดเนี่ยให้เตี้ยลงนะครับ เพื่อให้ล้อทั้งสี่ล้อเนี่ยมันลอยขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ ควบคุมให้ล้อเนี่ยมันเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ดูว่าล้อมัน ทำงานได้อย่างปกติไหมนะครับ มีเสียงดังผิดปกติไหมความเร็ว รอบเนี่ยมันเท่ากันไหมก่อนที่จะออกไปใช้งาน บางทีสายไฟอาจจะขาดหรือว่ามอเตอร์มีปัญหาเกียร์รูดลูกปืนแตกอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรจะแก้ไขก่อนเอาไปใช้ ไม่ใช่แบบเออ เอาไปใช้ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราจะมีปัญหา ระหว่างการใช้งานได้ครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไปใช้งานนะครับ ผมก็ขอแนะนำให้ เอ่อเช็คสภาพความพร้อมของใบตัดก่อนว่าเอ้ยน็อตยึดใบตัดเนี่ย มันขันแน่นดีไหม สภาพใบตัดเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้ไหมมีความคมไหมนะครับ ถ้าไม่คมผมก็ขอให้แนะนำให้ เอาถอดออกไป ลับให้คมก่อนนะครับ ใบมีดอะ ถอดไปลับให้คมก่อนเพื่อทำมันจะทำให้ มันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็หญ้าก็จะตัดเรียบเนียนสวยขาด ไม่กินกำลังเครื่องเยอะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ก็จะ เอารถออกไปใช้งานนะครับ ก็คือเช็คความตึงของสายพานนะครับ ว่ามันตึงเหมาะสมไหมนะครับ ทั้งสองเส้น ถ้ามันหย่อนไปก็ตั้งให้มันตึง นะครับ แล้วก็ เช็คระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ สีของน้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ให้เพียงพอต่อตอนการใช้งานต่อแต่ละครั้งนะครับ